คง ไม่สามารถที่จะมีฐานราก ไม่สามารถที่จะมีความสามารถในการเก็บออมได้ เครื่องมือในการเก็บออมถูกทำลายไปเมื่อเงินกลายเป็นเครื่องมือที่รัฐสามารถควบคุมได้ อยากจะผลิตเพิ่มเมื่อไหร่ อยากจะลดเมื่อไหร่ก็ได้ ประชาชนกลายเป็นแค่ subject ที่เป็นเหมือนถังพลังงานที่เขาสามารถดูดเอาทรัพย์สินไปเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้น พอพูดเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าใช่ครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่ทุกคนต้องเข้าใจว่าเงินเฟ้อคืออะไร
ค่ะ
และต่อสู้กับมัน
ค่ะ
อย่างน้อยต้องป้องกันตัวเองจากมัน สินทรัพย์ที่มันไม่สามารถเสกขึ้นมาจากอากาศได้ คือสินทรัพย์ที่ถูกป้องกัน การผลิต ด้วยฟิสิกส์ด้วยพลังงาน ในโลกนี้มีไม่กี่อย่างฮะทองคำยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ตราบใดที่การผลิตทองคำในแลบยังไม่ได้ถูกกว่าการไปขุดทองคำอัตราการผลิตทองคำยังถูกจำกัดด้วยแลบอยู่
ค่ะ
เอ้ยจำกัดด้วยฟิสิกส์อยู่ ใช่ไหม
อืม
อสังหาริมทรัพย์แน่นอนคุณถมทะเลได้ แต่ต้นทุนมันก็ยังสูงอยู่ นะฮะ แน่นอนบิตคอยน์คุณไม่สามารถที่จะผลิตมันได้มากขึ้น
ค่ะ
เร่งอัตราการผลิตได้ตามใจชอบไม่ว่าเท่าไหร่ก็ตาม เพราะว่า difficulty adjustment จะกำหนดว่าคุณต้องใช้พลังงานจริง
ค่ะ
ๆ ในโลกนี้
ค่ะ
คุณต้องมีการสร้างงานสร้างอาชีพต้องจ่ายต้องลงทุนจริง ๆ เพื่อที่จะผลิตมันขึ้นมา นี่คือสิ่งที่เป็น core สำคัญว่าทำไม Bitcoin ถึงเกิดขึ้นทำไมใน Genesis Block ซาโตชิถึงต้องบอกเอาไว้ว่าวันที่ 3 มกราคมปี 2009 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแห่งประเทศอังกฤษกำลังจะพิมพ์เงินขึ้นมาอุ้มในแบงก์อีกแล้วเป็นครั้งที่ 2 อุ้มครั้งแรกไม่พอต้องอุ้มครั้งที่ 2 ปล่อยให้ประชาชนตายกันไป
ค่ะ
พอกันทีกับการที่เราไม่มีอำนาจควบคุมเงินที่เราเก็บรักษา
ค่ะ
บิทคอยถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรงครับ แต่บิทคอยไม่ใช่สินทรัพย์เดียวที่สามารถต่อต้านปัญหานี้ได้ ยังมีไม่ว่าจะเป็นหุ้นจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย ผมถือว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจ
ค่ะ
ว่ามันอาจจะไม่ใช่การรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้น แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นการป้องกันตัวเองด้วยซ้ำ
อืมค่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีวาฬเข้ามาควบคุมหรือเปล่าคะแล้วก็มีทางการเริ่มเข้ามาควบคุม
ก็คิดว่าถ้ามันดีขนาดนั้น คนที่เขามีเงินเยอะๆเนี่ยเขายิ่ง subject ต่อเงินเฟ้อมากกว่าคนมีเงินน้อยๆเนาะ
ค่ะ
ผมต้องบอกแล้วบิตคอยเนี่ยการที่มันจะสามารถเป็นเงินได้มันต้องกลายเป็นทรัพย์สินที่เป็นที่ต้องการ คำว่าทรัพย์สินที่เป็นที่ต้องการ คือการเป็นที่ต้องการสำหรับทุกคน นะไม่ว่าจะเป็นวาฬจะเป็นกุ้งจะเป็นหอยจะเป็นปูจะเป็นปลา สามารถที่จะต้องการมันได้
อะฮะ
แต่ทางเดียวที่เขาจะได้มันมาได้คืออะไร เขาไม่สามารถเสกมันขึ้นมาได้ เขาต้องแลกเปลี่ยนด้วยการเอาทรัพย์สินของเขาที่มีไปแลก
ค่ะ
มาเป็นบิตคอยน์นั่นคือสาเหตุที่ทำไมบิตคอยน์ไม่มีดอกเบี้ย ไม่มียิวนะฮะไม่มีปันผล เพราะมันคือ commodity มันไม่ใช่ security มันคือ commodity มันคือสินทรัพย์ตัวหนึ่งซึ่งมี property ในการรักษาคุณค่า
ค่ะ
ทางเดียวที่คุณจะได้มันมา คุณต้องใช้พลังงานมหาศาลในการผลิตมัน หรือคุณต้องสร้างผลประโยชน์ให้คนอื่น จนเขายอมที่จะจ่ายบิทคอยน์ให้คุณเพื่อแลกกับสินค้าและบริการของคุณ หรือคุณต้องเอาความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณไปแลกโยนทิ้งไปแล้วรับมาเป็นบิทคอยน์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่มันจะมีมหาเศรษฐีนักการเมืองรัฐบาลมาถือบิทคอยน์จำนวนมาก มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร มันเป็นธรรมชาติ
โอเค
เพราะว่าถ้ามันจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการได้ มันก็แปลว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการก่อนนะครับ
ค่ะเอามาถึงอาจารย์ปิงนะคะอาจารย์ปิงนี่เรา